สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY คุณผู้ชมคงเคยได้ยินนะครับที่เขาชอบพูดกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรถไฟฟ้ามันต้องเย็น วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมรถไฟฟ้าถึงต้องเย็น ไปชมกันเลยครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในรถยนต์เครื่องสันดาปภายในจำเป็นต้องใช้สารหล่อลื่นหลายส่วน เนื่องจากการทำงานของเครื่องยนต์ประเภทนี้ จะทำให้เกิดความร้อนมหาศาลในส่วนต่างๆ และยังต้องเลือกใช้สารหล่อลื่นให้เหมาะสม เช่นน้ำยาหม้อน้ำในระบบระบายความร้อน น้ำมันหล่อลื่นในเครื่องยนต์ รวมถึงในระบบเกียร์ และระบบเพลาขับเป็นต้น พูดแบบนี้ราวกับว่ารถไฟฟ้าที่พลิกโฉมเทคโนโลยีของรถยนต์ทั้งด้านการผลิต รูปแบบการขับขี่ การเติมเชื้อเพลิง การออกแบบยาง จะไม่ต้องใช้สารหล่อลื่นอีกต่อไป แต่ตรงกันข้ามครับ เพราะเรายังต้องพัฒนาของเหลว เพื่อหล่อลื่นขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า และระบบถ่ายทอดกำลัง ให้มีประสิทธิภาพและอายุยืนยาวขึ้น สารหล่อลื่นที่ใช้ในรถสันดาปภายในกับในรถ EV ต่างกันตรงที่ สารหล่อลื่นในรถ EV มีหน้าที่สำคัญคือควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้ระบบถ่ายทอดกำลังเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยเหตุนี้ผู้ผลิตสารหล่อลื่น จึงต้องคิดค้นสารหล่อลื่นที่เหมาะสมกับรถ EV โดยเฉพาะ ซึ่งล่าสุด Petronas บริษัทผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ ได้พัฒนาระบบของเหลวระบายความร้อนสำหรับรถ EV ให้มีคุณสมบัติในการหล่อลื่นด้วย ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรถ EV ได้ถึง 10% เลยแหละครับ Petronas Lubricants International เป็นผู้พัฒนาของเหลวพิเศษสำหรับใช้งานกับรถ EV โดยเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งการหล่อลื่นและการระบายความร้อน เพื่อให้รถมีระยะเดินทางที่มากขึ้น โดยปกติในรถ EV มีการระบายความร้อนจากอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถ ด้วยการใช้ของเหลว ไหลผ่านแผงระบายความร้อนของอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์หรือเซลล์แบตเตอรี่ แล้วนำไปยังระบบระบายความร้อน เพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ ปัจจุบันรถไฟฟ้าใช้ระบบระบายความร้อน โดยให้ของเหลวไหลผ่านครีบระบายความร้อน แต่ไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะยังมีความร้อนหลงเหลืออยู่ในระบบ ทีมงานจึงพัฒนาของเหลวที่ไม่เป็นตัวนำไฟฟ้า ที่สามารถไหลผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า ทั้งแผงวงจร ซีล แผ่นทองเหลือง หรือชิ้นส่วนพลาสติก นอกจากหน้าที่ในการระบายความร้อนให้อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้ว ยังทำหน้าที่หล่อลื่น และระบายความร้อน ให้แก่ระบบกลไก มอเตอร์ไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ซึ่งจะถูกรวมเข้าไปในระบบเดียวกัน การระบายความร้อนนับเป็นหัวใจของการชาร์จแบตเตอรี่ เพราะหากระบายความร้อนได้เร็ว การชาร์จจะเร็วขึ้นด้วย ยกตัวอย่างใน Porsche Taycan และ Hyundai Ioniq 5 ที่สามารถรองรับการชาร์จกระแสตรงได้ถึง 350 กิโลวัตต์ในช่วงแรก จากนั้นตัวควบคุมจะปรับลดกระแสเพื่อป้องกันการเสียหายของแบตเตอรี่ โดยปกติ Porsche Taycan จะใช้เวลาชาร์จทั้งสิ้น 41 นาที แต่ถ้ามีการจัดการระบบระบายความร้อน จะทำให้ใช้เวลาแค่ 16 นาทีเท่านั้นครับ กลับมา XRAY กันได้ใหม่นะครับ ทุกวันพุธตอน1ทุ่มตรง ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ช่อง Auto Info ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ